อ้าว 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 เฮ้ย ร้องอะไรกัน ชาร์จแบตเตอรี่ ลิง มันคือลิง เอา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 นั่นกระเด็น <chuckles> อุ๊ย มันโมโหอะไรอะลิง ดูมันเขวี้ยง นั่น เอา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  เอาเอาเอานั่น โอ้ พิโรธ <giggles> ลิงพิโรธ เอานั่ง อย่ามายุ่งกับฉัน นี่มันที่ของฉัน มันบอกงี้ <giggles> หนูเห็นลิง เห็นป่ะ นั่งงงๆอยู่ นั่งงงอีกหนึ่งตัวไม่รู้งงอะไร ไหนไหนละ เฮ้ย อย่าฉันโมโหนะ มันบอกงี้ อย่าให้โมโห อย่าให้โมโห เขวี้ยงกระป๋องเลย <giggles> แบตหมด ชาร์จแบตยังไม่เต็ม กลับเข้ามาอีกรอบนึง เนื่องจากว่า ถ่ายคลิปเมมจะเต็มอยู่แล้ว เอาถ่ายไลฟ์ละกัน ไป ยังไม่เจอช้างเลย
Qui peut combattre?
อีลีฟงอีลิวอ่ะ
Est-ce qu'il y a, il y a un éléphant qui peut combattre ou un gorille? Un éléphant? On est là où il y a les combattre trois gorilles en même temps?
C'est vrai.
Comment il fait?
Ah, c'est vrai.
Et est-ce que le gorille n'a pas le temps d'esquiver? Est-ce que moi j'ai le temps d'esquiver, moi?
น้ำน่าเล่นเนาะ
C'est pas fort.
On est là.
Est-ce que c'est encore plus fort que mon chien?
อ้าว อันนี้มีขัว ไปดูลิงกัน ไปดูลิงกัน ไปดูลิงทำอะไร
Est-ce qu'il est-ce qu'il y a une
ตรงไหนคนเต็มไปหมด เอาไหนละลิง
Papa, il est où, gorille?
เอามันไปไหนอะล่ะ นู่นมันอยู่ตรงโน้น
Il est où?
อันนี้ขัว
Gorille.
โกลินอ๋อนั่นไงมัน เดินมันนั่งอยู่ตรงนู้น
Gorille, ouais.
Il est où?
มันหลบมุมนั่นไงลูกล่ะมันโผล่หน้าอยู่ นู่น
Il est où le gorille? Il est quelle couleur?
นั่นไงลูก
Il est là-bas.
นั่นไงลา บ้าให้ป้าป๋าอุ้ม
Il est quelle couleur?
คุณเลือกกริส โอ้ยโน่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
Il est là, regarde là. T'as vu ça comme il est costaud?
โอ้โห
Est-ce que, est-ce, est-ce qu'il est moins costaud qu'un éléphant?
โอ้
Oui.
โอ้ยมือสั่นมันขึ้นบันไดมาลูกโหเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามันให้ชัดหน่อยนี่ให้ป้าป๋าอุ้มไปดูโอ้อ้าวไปหลบตรงตังบันไดทำไมล่ะมองไม่เห็นน่ะโอ้ยลิงทะเลาะกันตรงนู้นอ้าวตบกันแล้วมั้งเนี่ยไหนลิงตบกัน <chuckles> อ้าวลุกขึ้นมามองไม่เห็นเลยมันไปบังตรงบันไดมองไม่เห็นนั่งกินหญ้าอยู่นะ
Est-ce que moi je peux combattre un gorille?
Non, non, on peut pas les combattre.
ดูดูมันมันกิน
Est-ce que tous les gens de la planète
ขยายภาพแล้วไปหลบอยู่ตรงบันได
peuvent pas combattre un éléphant?
Non.
Tous les gens en même temps, tous les animaux.
Ah ben, en même temps, oui, ils peuvent. Hein.
Et tu peux pas?
<chuckles>
Papa, tu le vois le la boue?
Oui, je vois.
Là, là, oh, le gorille qui mange.
มองไม่เห็นนะมันอยู่ตรงบันได
Là, le
เห็นไหมคะตรงบันได
la qui mange.
มันแอบกินอาหารอยู่
Regarde,
Attends.
ตรงตรงนั้นก็เป็นลิง
Du monde, ils peuvent combattre un éléphant.
ลิงตบกันเมื่อกี้เอาขวดเอากระป๋องฟาใส่กัน
Euh, ouais.
นั่นมาละนี่โอ้ นี่
Regarde là.
โอ้มันกินใหญ่เลย
Mets tes pieds là. Mets tes pieds.
อื
Bah, tiens.
ม
Papa,
Tu le vois ou pas?
หน้าบึ้งด้วยนั่นน่ะ
T'as vu, il fait comme le, le panda. Là, il va manger la, le bambou, là.
นี่ขยายภาพแล้วเนี่ย
Gorille.
มือก็สั่นอีก
Regarde, le gros
Tu le descends?
Regarde, papa. Regarde, papa. Papa. Le gros
อ้าวมันมองอีวัวเลอแซงเอาหันหน้ามาเซ่ถ่ายรูปอยู่
Allez, viens. Allez, viens.
ไม่หันหน้ามา อีก
On va essayer de voir les orang-outans.
จะไปแล้วนะอ้าวอ้าวเขาไปไหนกันละโอ้ยโอ้ย นั่งกินอยู่คนเดียว โอ้โห ไม่แบ่งใครอีก แอบกินอยู่คนเดียว โอ้ย เดี๋ยวไปหามุมอื่น อ่ะ ไปไหนกันละ อ่ะ หันมาอีกที <laughs> คุณสา คุณสาไปไหนแล้ว อ้าว ทิ้ง ทิ้งซะละ ไปหามุมอื่นดูก็ได้ รอด้วยไม่รอ อ่ะท่องมัว <laughs> อ้าว อ่ะมีมี่อยู่ที่ป้าป๋าลูกป่ะ เอาอยู่ที่ป้าป๋า อ่ะ อ่ะอันนั้นตกกันอีกแล้ว อ้าว ลิง <laughs> ลิงทำร้ายร่างกายกันอยู่ฝั่งนู้น <laughs> โมโหปาถังพลาสติกใส่หัว <laughs> เอาดูลิงตรงนี้ก่อนปะ <laughs> เอาตรงนี้เพียง ลิงโมโห ขำเมื่อกี้ เอาอันนี้ งกอีก เอากินคนเดียวอีก เอา
Il mange le nerf.
เป็นอะไรแล้วน่ะ คนนั้นน่ะ
Descends un peu. Tu vas remonter après.
ตั๋ว
Parce que mon petit chat, t'es un peu lourd, mon cœur.
มองหน้าอีก จะกินหญ้ามองหน้า
Viens, on va s'asseoir sur un banc.
เรือเชียง เฮ้ย
Oh, regarde, regarde.
อ้าว ดูตัวนั้น
Bah, essaye, mais tu fais
นั่งกิน อันนั้นก็นั่งกิน โอ้โห
doucement, doucement.
Moi aussi, je vais essayer.
งับงับงับอร่อยอ่ะ เซบงอะเซบง เอาแล้วคันอะไรอะตรงนั้นอะ
Hugo,
เฮ้ย
Hugo, laisse-le, il veut pas.
เกาอะไรอะตรงนั้นอะ <laughs> เกาอะไรตรงนั้น ทำอะไร ฮะ ไหนเจออย่างนี้ <laughs> โอ้ย มันตกกันใหญ่แล้วมั้งอะลิงฝั่งนู้น อ่ะ ไปลอย ถ่ายคลิป <laughs> สึกเมมจะเริ่มเก็บไม่อยู่ ไลฟ์ไปบ้างละกัน อ้าว มันก็เก็บของกินอยู่นั่นแหละ <laughs> อ้าว ไปตรงไหนลูก อ๋อ ดูแมปอยู่ใช่ไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ เก็บคลิปไปบางส่วนแล้วเป็นวิดีโอ แต่ถ่ายมาทั้งหมด เก้าวันละ เมมเริ่มเก็บไม่อยู่ ก็เลยไลฟ์สดบางส่วน จากภาคเหนือลงมาตอนนี้สู่ทางใต้แล้วนะคะ ออกจากทางโบตันภาคเหนือแล้ว เก็บภาพมาเต็มเลยยังไม่ได้ลงคลิปอ๋อไปอเล่ไปไหนต่อครับ โอ้ยดูคุณน่ารักอ่ะ โอ้ยแม่ดูแลลูก โอ้ยทำอะไรคุณแม่หาเหาให้ผมหน่อยครับ อ๋อ เดี๋ยวแม่ช่วยหานะลูกนะ อ๋อ หนูมีเหานะลูก <laughs> ไปตรงไหนต่อ เอาอีกให้ครบ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้ สิบ นาทีแล้ว เพราะว่า สิบห้า นาทีกำลังดี ยาวไปแล้วคนก็จะชมไม่จบ เพื่อนๆบอกได้นะว่าอินเทอร์เน็ตเป็นยังไง เพราะว่าสัญญาณน่าจะสั่นๆ วันนี้นอนหมอบเลย อ่าเปิด music เปิด music มาทำไม เดี๋ยวโดนตัดลิขสิทธิ์
Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à cette présentation enregistrée sur les primates. Savez-vous ce qu'est un primate? Que les lémuriens ne sont pas des singes? Ou encore qu'il ne faut pas sourire à un magot? Écoutez bien, nous allons répondre à toutes vos questions sur ces animaux fascinants. Devant vous se trouvent les magots, aussi appelés macaques de Barbarie. Ce sont les seuls macaques vivants sur le continent africain, et fait notable, les seuls primates non humains bien sûr, à vivre sur le continent européen,
นี่เขาทำแบบธรรมชาติแบบป่า เลยนะ
car ils ont été introduits sur le rocher de Gibraltar. Les groupes de magots, le plus souvent constitués de vingt à trente individus, sont très hiérarchisés et l'organisation est assez complexe.
อันนั้น ท้องทีละเซียส
De manière générale, les mâles dominent les femelles, et ensuite, la place occupée dans la hiérarchie dépend directement de la position de la mère. C'est ce que l'on appelle un système de filiation matrilinéaire.
เมื่อกี้เจอตัวนี้ มันดอ
Les rangs hiérarchiques sont relativement stables.
อิวดอ
Cependant, chaque individu a tendance à défendre son statut. Cela se manifeste par plusieurs comportements comme des cris, des poursuites ou des agressions physiques. C'est d'ailleurs pour cela que vous pouvez régulièrement observer les interactions qui peuvent paraître plus ou moins conflictuelles au sein du groupe.
อยู่ไหนวะ ตัว นี้
Mais si vous faites bien attention, vous verrez que la plupart sont immédiatement suivis par des actes de réconciliation.
หาไม่เจอ ไม่ไม่ เจออยู่ไหนไม่รู้นะ ต้องไปเสาะหา นู่นนู่น ตัวนู้น
En raison de la hiérarchie complexe,
นี่
il n'y a pas de couple stable au sein du groupe. Un mâle ou une femelle peut donc se reproduire avec plusieurs congénères.
Ici, le groupe est constitué d'une trentaine d'individus.
เห็นไหมลูก เห็นไหม
Les magots font partie de l'ordre des primates, car ils possèdent des pouces opposables.
เห็นป้า ตัวเล็กๆเห็นปะ กระดึบกระดึบอยู่เนี่ย
Cependant, il existe une nuance assez méconnue dans la classification des primates.
เห็นนะเห็น นะเห็นนะ อ่าอ่า
Tous les singes sont bien des primates, en revanche, tous les primates ne sont pas des singes.
หัว
Les lémuriens, comme les makicatas et les varirous se trouvant à l'entrée du parc, font partie de ce que l'on appelle les primates prosimiens.
ไป ไหนแล้วล่ะ
Ils possèdent une truffe et un museau allongé,
เอาไปลูก ไป
contrairement aux primates simiens, aussi appelés singes, qui ont un nez. Chez les primates, les mimiques faciales, les postures et les vocalises sont extrêmement importantes.
คนเยอะมากที่นี่
Il s'agit pour eux de moyens de communication.
คนเยอะ
D'ailleurs, si l'un de nos magots vous regarde en haussant les sourcils ou en formant un O avec sa bouche, c'est qu'il menace. Si les
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนทานอาหารกัน แน่นไปหมด ถ่ายกล้องลงนะคะ คนฝรั่งเขาไม่ชอบ ตรงนั้นก็จะเป็นการแสดงแมวน้ำ พรุ่งนี้จะเข้ามาชมแมวน้ำตรงนู้น จบไปละ มีบ่ายสองแมวน้ำ จบการแสดงตอนบ่ายโมง อันนี้ตอนมาอีกทีบ่ายสอง อุ๊ย เดซเล่ เดซเล่ ปุ่ง แมวน้ำ เดี๋ยวมาดูบ่ายสอง โอตูดูออเดอร์แมง เออ เมนทานอน อา อากิเลอเดอ je ne sais pas peut-être de tester de มีแมวน้ำ สองโมง คนเริ่มมานั่งรอกัน อ้าว ยังไม่โชว์นะ อากิเลอ โอ้ย ทองมินุต เดี๋ยวทองมินุตเราเข้ามาดูกันใหม่เนาะ เพราะว่าเขาจะฉายบ่ายสอง นี่เพิ่งบ่ายโมงครึ่ง การแสดงแมวน้ำ ฉายสี่ห้ารอบไม่แน่ใจ ว่ายน้ำอยู่เอาไปไหนละ อ่ะขึ้นจะลูก คนเยอะ แมวน้ำ อันนี้อ่าอีกทองมินุตด้วย เดี๋ยวไอ้สักครึ่งชั่วโมงเข้ามาดูใหม่นะคะ ตอนนี้ออกจากไลฟ์ก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรนอกจากการรอรอคอยการแสดง รอคอยไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวเข้ามาชมใหม่นะคะ ถ้าแบตไม่หมดก่อนก็จะมาไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชาร์จกับ power bank อยู่นะคะ นี่ดูใต้น้ำไปก่อน ว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำ เอ้ย ขึ้นบันได <laughs> หาที่นั่ง
C'est bon, c'est bon, c'est bon, là. Là, là, c'est bien.
อีกครึ่งชั่วโมงกว่าๆเอามาสิลูก นั่งไหนลูก
Viens, c'est sur les marches, viens.
วันนี้ครับ
Ça, c'est les marches, ça. Là.
อีกนาน อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแอนออกจากไลฟ์ก่อน มีแต่สัตว์ว่ายน้ำยังไม่มีการแสดง เดี๋ยวมาใหม่นะ